ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่างตั้มนะครับจากบริษัทสามยอดมอเตอร์นะครับวันนี้ผมก็มีสินค้าตัวใหม่นะครับจากโรงงานไชโยนะครับมาแนะนำให้กับลูกค้านะครับที่กำลังมองหาเครื่องสีข้าวอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับคือรุ่น Pro Plus Premium แบบ Super Turbo นะครับผมรุ่นนี้ก็มีความพิเศษหลากหลายอย่างนะครับกว่ารุ่นอื่นๆนะครับมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เริ่มจากด้านบนนะครับเป็นตัวกระบะเสริมนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความจุของปริมาณข้าวเปลือกเพิ่มขึ้นถึง 30% นะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นกล่องเก็บเศษฝุ่นเศษดินเศษมอดแมลงนะครับที่ล่อนผ่านตะแกรงชุดด้านในเสร็จแล้วนะครับก็จะมาอยู่ที่กล่องตรงสี่เหลี่ยมนะครับสามารถที่จะถอดออกแล้วก็ทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้ถัดมาทางด้านข้างนะครับผมก็จะมีฟังก์ชันสำหรับ สีข้าวนะครับแล้วก็ร่อนคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยนะครับผมการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวก็จะมีลิ้นชักสำหรับเลื่อนซ้ายขวานะครับโดยที่เราเลื่อนมาทางฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นระบบสีข้าวนะครับถ้าจะคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับก็เลื่อนลิ้นชักไปทางฝั่งขวาเลยนะครับผมครับในส่วนชุดบดปั่นนะครับรุ่นนี้ก็เป็นชุดบดสแตนเลสนะครับทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับเป็นชุดพวกกระบะต่างๆนะครับเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับครับในส่วนของด้านหน้าตัวเครื่องนะครับก็จะมาพร้อมกับ มิเตอร์วัดไฟนะครับสามารถแสดงสถานะโวลต์แล้วก็แอมป์ได้นะครับมีเบรกเกอร์มาให้พร้อมในตัวเลยนะครับ ในส่วนของการสลับการทำงานระหว่างสีข้าวกับบดปั่นนะครับมีสวิตช์สองทางนี้นะครับผม สามารถสลับการสีกับบดโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนสายพานนะครับครับในส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีล้อเลื่อนนะครับ4ล้อเลยนะครับแบบอิสระเพิ่มความสะดวกสบายนะครับในการเคลื่อนย้ายนะครับ ครับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับมอเตอร์4แรงม้าเต็มนะครับสามารถใช้ไฟบ้านทั่วไปได้นะครับประหยัดไฟนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับห้องเครื่องสแตนเลสนะครับเกรดพรีเมียมเลยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีชุดปรับขัดขาวนะครับความละเอียดสูงกว่า20ระดับนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นชุดตะแกรงร่อนข้าวสารนะครับแบบ3เกรดคัดข้าวที่1ที่2ที่3ได้นะครับเป็นสแตนเลสทั้งชุดเลยครับ ครับในส่วนด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะมีชุดร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือก step ที่1นะครับด้านบนเนี่ย รุ่นนี้ก็ใช้เป็นแบบตะแกรงแบบ 2 in 1 นะครับมีทั้งรูกลมร่อนเม็ดหญ้านะครับแล้วก็รูสล็อตนะครับสำหรับร่อนพวกฟางข้าวหินน็อตตะปูนะครับ จะไหลลงสู่ท่อลำเลียงด้านล่างนี้นะครับ ครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่มาในรุ่นนี้นะครับเป็นชุดไซโลทรงกลมนะครับช่วยระบายลำป้องกันลำอุดตันในห้องเครื่องนะครับรุ่นนี้ก็มีมาให้พร้อมเลยนะครับ ครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับก็จะเป็นท่อเป่าลมนะครับ เวลาเราคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับตัวนี้ก็จะช่วยเป่าข้าวลีบออกนะครับพวกเม็ดหญ้าฟางข้าวที่ปนมากับข้าวนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความสะอาดของข้าวเปลือกมากยิ่งขึ้นครับ ครับเรามาเริ่มทดสอบโดยการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ข้าวที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยนะครับก็จะมีสิ่งเจือปนพวก หินน็อตตะปูพวกเม็ดหญ้านะครับเป็นข้าวรถเกี่ยวเลยนะครับ ก็จะได้ข้าวเปลือกนะครับที่สะอาดนะครับผ่านการร่อนเนี่ยนะครับสะอาดไร้สิ่งเจือปนนะครับในส่วนของลมเป่าแกลบนะครับก็จะเป่าพวก แกลบข้าวลีบนะครับผมออกจากข้าวเปลือกนะครับ ฝุ่นดินนะครับที่แยกออกจากข้าวนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเม็ดหญ้าเม็ดสีดำนะครับผมฝุ่นดินนะครับที่เป็นเม็ดเล็กๆนะครับแยกออกชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะถูกลำเลียงมาจากด้านบนนะครับชุดตะแกรงร่อนด้านบนร่อนพวกหินน็อตตะปูฟางข้าวนะครับแยกออกจากตัวเครื่องอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ครับเราจะสลับจากคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับมาที่ระบบสีข้าวนะครับโดยการเลื่อนลิ้นชักมาทางฝั่งซ้ายนี่นะครับ ครับหลังจากที่เราทดลองสีข้าวเปลือกนะครับ ก็จะได้ข้าวสารนะครับที่สะอาดสวยงามอย่างที่เห็นเลยนะครับ ข้าวเต็มเมล็ดนะครับสวยงามมากเลยครับ ครับข้าวก็จะถูกคัดแยกเป็นข้าวที่1ข้าวที่2และปลายข้าวนะครับครับหลังจากที่ลูกค้าได้ชมคลิปวิดีโอการทำงานของเครื่องสีข้าวไชโยรุ่น Pro Plus Premium Super Turbo ไปแล้วนะครับหากลูกค้าสนใจนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาตามที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ราคาปกตินะครับ 39,900 บาทนะครับลดเหลือเพียง 20,900 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับพิเศษฟรีของแถมกว่า 3,900 บาทจัดส่งถึงบ้านทั่วไทยนะครับโทรกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ